เมื่อสมเด็จพระเจ้าสุริยญญวงศ์ธามิกราชเสด็จสวรรคตรต่อมาอีก8ปีถึงปีคศ1698อ, 1, 98, อาณาจักรล้านสร้างที่ก้องแงไพศาลก็ได้แบ่งแยกออกเป็นสามอาณาจักรดังต่อไปนี้อาณาจักรล้านสร้างหลวงพระบางอาณาจักรล้านสร้างเวียงจันทร์และอาณาจักรล้านสร้างจับปะสักซึ่งหลายละเอียดจะนารับเหตุการณ์ดังต่อไปนี้เมื่อสมเด็จพระเจ้าสุริยวงศ์ธามิกราชเสด็จสวรรคตร พระอ,องค์บุมิพระราษอร์จะซื้อราชส,สมบัติแทนมีแต่พระราชนัด่าสองพระอ,องค์คือเจ้ากิ้งกิสราชกุม,มารและเจ้าอินทสมในเวลานั้นพญาเมืองจันทรซึ่งเป็นเสนาบดีผู้ใหญ่จึงได้ญาสิ่งราชส,สมบัติขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินในปีคศ1 9 9 0กรงกับปีจุลศักราช1052 พยามงจัรจึงแต่งตังให้เจ้านางสุมังคาลาพระราชธิดาของสมเด็จพระเจ้าสุริยวงศ์ธามิกราชเป็นพระสัญ,ญาของตนโดยตอนนี้เจ้าสุมังคลานั้นเป็นแม,ม่ไมโดยสันนิฐานว่าสามีของผะนางอาจจะทื่อฆ่าในตอนที่พญาเมืองจัรสิงราชสมบัตินั่นเองและผะนางมีราชบุตรอยู่องค์หนึ่งชื่อว่าเจ้าสายองค์รอและในเวลานั้นก็กําลังทรงรั์อยู่อีกหนึ่งคน ด้วยเหตุผลนี้ผนังจึงบุญยอมเป็นสัญญาของพระาเมืองจันทร์เมื่อบรสมหวังดังใจพระญาเมืองจันทร์จึงมีความเครียดแค้นและคิดจะกำจัดเจ้าสายองคลอพร้อมกับเจ้านางสุมังคลาแต่เสนาอามาตย์ก่มหนึ่งที่จงหักภักดีต่อฝ่ายเจ้าสายองคลอจึงได้พาเจ้าสายองค์ลอลักหนีลงไปยุ่งเมืองภูสนโดยปัจจุบันเมนอยู่ในเขตอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดอรธานีส่วนเจ้านางสุมังคลานั้น ได้หีลงไปยุ่นอนญาตพี่น้องของพญ,ญาคูยอดแก้วที่วัดผลสมิกในเดือนสามแห่งหกคำกวงกัปปีจุลศกาพักราช1052ฝ่ญญายพญเมืองจันเห็นคนนับถือพญ,ญาคูยอดแก้วหลายก็คิดจะกำจัดพญ,ญาคูยอดแก้วอีกเพื่อให้หมดเสียนหนามแต่ท่านพญ,ญาคูยอดแก้วหู้ตัวก่อนจึงได้พาออกตอนญาติโยมหกตนประมาณสามพันคนพร้อมด้วยผนังสุมังคลานีจากเวียงจันทร ล่องเหือลงไปตามลำแม่น้ำของจนไปถึงบ้านงิ้วพันสมสนุกจึงได้จอดเหืนแล้วก็พาายิโยมขึ้นไปพักเสาอยู่ที่นั่นส่วนเจ้าหญิงสุมาขลานนั่นได้ไปลียูภูสงอเหาะคำแล้วได้ประสูตรโอรสอยู่ที่นั่นโดยมีผระนามวาเจ้านอกกษัตริย์ฝ่ายพญามงจันรของเมืองมาได้หกเดือนก็ถือพักพวกของเจ้าสายองค์ลยกทัพมาสิงเอาบัลังคืน กองทหารของเจ้าสายองค์ลเจ้าพญาเมืองจัรได้แล้วก็ประหารชีวิตหลังจากนั้นจึงทําการลาสาพิเศษเจ้าสายองครลขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใหม่แต่เจ้าสายองครลเสวยราชสมบัติมาได้สี่ปีในเวลานั้นเจ้านันทราชผู้เป็นโอรสของเจ้าปูที่หนีไปยุ่งเมืองนครแต่ก่อนนั้นเมื่อได้ทราบข่าววา่าเวียงจันทมีความวุ่นวายแย่งสิบพลังกันดังนั้นจึงเห็นโอกาส จึงได้ยกทัพขึ้นมาตีเวียงจันทร์และจับเอาตัวเจ้าสายองค์ลอไปป่านสรีวิตก่อนที่จะขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินในปีโคศ1695แต่ควาแต่ขมวุ่นวายยังบหมดเพียงเท่านี้เมื่อเจ้าหนันทราชคองละครได้เพียง3ปีมาถึงปีโคศ1698ฝ่ายเจ้าสายองค์เวโอรสของเจ้าสมภูที่ทึกในละเทศไปยุเมืองเวได้ทราบข่าววา่าบัดนี้บ้านเมืองของตน เกิดเหตุกลหลนวุ่นวายขึ้นจึงผ่าสมัครพรรคพวกยกพลขึ้นมาตีเอาเวียงจันทรและก็ได้จับตัวเ,เจ้านันทราชก่อนที่จะนำไปประหารชีวิตแล้วก็สถาปนาตนเองขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินสเสวยราสสมบัติในปีโคศ1 6 9 8โดยมีพระนามว่าพระสัยญ,ญเสถาทิราชท,ที่สองแล้วพระองค์จึงได้แต่งตั้งให้เท่าลองอนุสาหรือน้องสายของพระองค์ ให้เป็นเจ้าอุปราชขึ้นไปครองนครหลวงพระบางมาถึงปีคศ1 7 0 5งรกงกับปีจุลศกรา1ักสาชเจ6 7เจ้าสยยะเสถาธิราชที่สองได้มีพับรมราชโองการให้อันเซิญเอาพระบางลงมาประดิษฐานไว้ที่นครเวียงจันทร์ในเวลาที่พระสยยะเสถาทาที่สองขึ้นเสวยราชส,สมบัตินั้นเจ้ากิ้งกิษราชเจ้าอินทโสมและเจ้าองค์ํา ซึ่งทั้งสามนี่เป็นพระราชนัดดาหรือเป็นหลานของพระเจ้าสุริยะองศาสรรมิกราชเก่งว่าพระสัญญาเสถาธิราชที่สองจะมาทํำลายตนจึงพากันเอาไพ่พลเสนาของตนลบหนีไปยุ่เมืองพงส่วนเจ้าอินทโสมนั้นได้หนีไปยุ่เมืองแพรเถึงปีคศ1 7 0 6กงกับปิจุลศักรกส1068เจ้ากิงกิสราและเจ้าองค์คาที่ยุ่เมืองพงนั้นได้ยก เอากองทัพทหารลงมาตีเอาเมืองหลวงพระบางเท้าหลองอุปราชจัดการป้องกันเมืองไว้โบได้จึงแตกทัพหนีลงมาเวียงจันทร์เมื่อเจ้ากิ่งกิสราชกับเจ้าองค์คำได้หลวงพระบางแล้วก็ได้ยกกำลังพลลงมาตีเวียงจันทร์พระสสยยะเสถาธิราชที่สองเห็นว่าจะโบสามารถต้านทานกองทัพของหลวงพระบางได้จึงได้แต่งตั้งราสทูตเพื่อให้ทรงสารไปถึงพระเพศลาสา เจ้าแผ่นดินกุงรงศรีอยุทธยาในเวลานั้นให้ยกพลทหารมาชวยเธิปีคศ .1707 กงกับปีจุลศักรา1669พระเพทรลาษาเจ้าแผ่นดินกุงรงศรีอยุทธยาจึงได้ยกทัพขึ้นมาเป็นคนกลางในการไกล้เลี่ยให้กษัตริย์ทั้งสองคอนครปองดองกันและแล้วเหตุการณ์น้องเลือดก็ยุติลงหลังจากนั้นจึงได้ตกลงแบ่งปันเขตแดนกัน คือทางฟังขวาของน้ำของตั้งแต่ปากน้ำเหืองขึ้นไปเป็นเขตแดนของนครหลวงพระบางและทางตอนใต้แม่น้ำเหืองลงมาเป็นเขตแดนของนครเวียงจันทร์ทางฟังซ้ายแม่น้ำของตั้งแต่น้ำมีขึ้นไปเป็นเขตแดนของหลวงพระบางและตั้งแต่น้ำมีลงมาเป็นเขตแดนของนครเวียงจันทร์นับต้นนั่นมาอาณาจักรล้านสร้างจึงแยกออกเป็นสองอาณาจักรคืออาณาจักรล้านสร้างหลวงพระบาง และอาณาจักรล้านสร้างเวียงจันทร์มาถึงปีขศ1713งรกงกับปิดจุลศักราช1 7็5ทางนครจับปัสักก็ได้ประกาศแยกตัวออกเป็นอาณาจักรหนึ่งต่างหากในเวลานั้นอาณาจักรล้านสร้างได้แยกออกเป็นสามอาณาจักรได้แก่อาณาจักรล้านสร้างหลวงพระบางปกครองโดยเจ้ากิ่งกิกสราอชอาณาจักรล้านสร้างเวียงจันทร์ปกครองโดยเจ้าสยยะเถธธิราชทีท่สองและอาณาจักรล้านสร้างจับปสัสสก สุมเดจพระเส yna เสียฐาธิราชทีท่สองเสวยรเวาชส,สมบัติมาตรเถรปีคศ1 7 3 0ก็เสด็จสวรรคตหลังจากนั้นเสนาอำมาตย์ทาั้งหลายและนครเวียงจันทร์จึงพร้อมกันลาซาพิเศษเจ้าองค์บุญราชโอรสของพระเส yna เสรฐาธิราชทีท่สองขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินนครเวียงจันทร์โดยถวายพระนามว่าพระมหาบุญยญเสฐาธิราชแต่คนทั้งหลายนิยมเอินว่าพระเจ้าสุริยบุญศาล แล้วจึงอุปราชาพิเศษเจ้าดวงหน้าพระอนุสาขขึ้นเป็นเจ้าอุปราชในรัศกาลเจ้าสุริยะบุญสาสนี้เกิดมีการกรบฏวุ่นวายอยู่บริขาดบต่างอย่างกับรัศการกรกนฝ่ายเท้ากูแก้วซึ่งเป็นบุตรของพระบรมาราชาเจ้าเมืองพระนครที่หนีไปยุนคนครจัปาสซักในเมื่อก่อนเมื่อได้ทราบข่าวว่าเจ้าสุริยะบุญสารผู้เป็นอ้ายเคยของตน ได้ขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินนครเวียงจันทร์ก็เกิดความเสียใจเป็นอย่างยิ่งจึงเดินยกทัพขึ้นมาตามแม่น้ำเซบังฝ่ายในระหว่างทางก็ได้สักสวนเอาประส,ะส่นในเขตเมืองเซกตากเซกะบองเมืองวังเสียงหมผ่าบังคำเกิดและขมวนเข้าเป็นพักพวกของตนได้จำนวนหลวงหลายจึงได้ตั้งตัวเป็นกระบฏขึ้นเท่าคำสิงเจ้าเมืองนครผู้เป็นไอ้เคย กบทสมารถป้าปามได้ดังนั้นเท่าคำสิ่งจึงได้แต่งตั้งให้เท่ามหาใสเป็นราชทูตเอาสร้างภายสองตัวนอแหดสองนอและเงินซี่ิแนลงไปถวายพระเจ้าพานภูสนที่เมืองเวประเทศเวียดนามในปัจจุบันเพื่อขอเอาทหานเวมาช่วยป,าปราบกบฏเท้ทากูแก้วแล้วเท่ามหาใสก็ได้ลาก,กัรหลังจากนั้นไฟพระเจ้าแผ่นดินเมืองเวภูสน ก็ได้สนอให้ตามคำขอจึงได้จัดให้ทหาร6 0 0 0คนขึ้นมาช่วยในการป้าวปามกระครั้งนี้แต่เหตุการณ์นี้ได้ลวงลูไปถึงเท้ากูแก้วก่อนเมื่อทหารมาถึงเมืองคำเกิดเท้ากูแก้วจึงได้แต่งตั้งให้ข้าราชการกับเบ้าไพ่หนึ่งร้อยคนพร้อมกับสร้างภผยหนึ่งตัวโนแฮดหนึ่งหนเพื่อไปต้อนฮับและตัววาพวกตนเป็นเบ้าไพ่ของเท้ามหาัยให้มาฮับต้อนเหตุการณ์ก็เป็นไปตามแผน ขารักษาการผูนั้นก็ได้พาทหารแก้วเข้ามาหาเท้ากูแก้วเท้ากูแก้วได้นำทหารแก้วหกพันคนและทหารเหล่าสามพันคนเป็นการเพิ่มกำลังให้กับพวกกบฏขึ้นไปอีกแล้วเท้ากูแก้วก็ได้ยกทัพขึ้นมาตีเมืองคอนครโดยปัจจุบันเม็่เมืองทาแคกเท้าคำสิงเจ้าเมืองคอนครสู้โบได้จึงข้ามแม่น้ำไปตั้งรักอยู่คงเซกาทางด้าน,นตะว็นโต๊ของเมือง แล้วได้แต่งมาไหวขึ้นมาทูลพระเจ้าสุริยบุญสารในปีคศ1736กรงกับปิจุลศักราช1,098พระเจ้าสุริยบุญสารได้แต่งตั้งให้พญาเสียงสาเป็นแม่ทัพพร้อมกับทหาร10,000คนลงไปตีกองทัพของเท้ากูแก้วที่เมืองนครในตอนนั้นทหารแก้วได้สร้างแพรไม้ไยัยเป็นขั้วข้ามแม่น้ำแขกมา เพื่อจะมาตีกองทัพเท้าคําสิงซึ่งข้ามแม่น้ำของไปฟากในพญาเสียงสาจึงได้แต่งตั้งให้ทหาเรเลาขี่เหือข้ามไปรัดอยู่ทางใต้ของหาดแห่งหนึ่งเมื่อพวกทหารแก้วกําลังใต้ขัวข้ามแม่น้ำของไปทหาเรเลาก็ได้ลงไปตัดเสื้อแพรอีกส่วนหนึ่งจึงเห้ให้แพรขาดไหลลงไปติดกับหาดสายกองทหารของพญาเสียงสาจึงได้เข้าฆ่าฟันพวกทหารแก้วตายอยู่กับหาดนั้นเกือบหมด โดยฮาตด,ดังล่าวจึงเอินว่าฮาดแก้วกองมาถึงปัจจุบันนี้พวกทหารแก้วที่เหลือตายก็แตกทับหนีไปคนละทิศคนละทางส่วนเท้าแก้วกู้ก็ทึกพญาเสียงสาจับได้จึงได้แต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองนครแล้วพญาเสียงสาก็ได้นำพาเท้าคำเสียงพ้อมกับครอบครัวและเบลไพาสาวเมืองนคร3,500คนขึ้นมาที่เวียงจันทร์และเหตุการณ์ทางใต้ก็สงบลงนับแต่นั้นเป็นต้นมา ถ้าท่านผู้ชมมาคลิปของเฮาก็จะเืลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งด้านข้างเพื่อเป็นกําลังใจกกับซ่องของเฮาในการสร้างคลิปใหม่ๆออกมให้ท่านผู้ชมท้ับสมกันต่อไปหรือท่านผู้ชมท่านใดอยากให้เราเสนอเกี่ยวกับเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยสำหรับมื้อนี้สบายดี